มาหรอกนะคะ ก็ทีนี้มันก็ เลยว่าเออก็ออกมาดีกว่าเนาะขอพระเจ้าได้รับเกียรตินะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับทุกเหตุการณ์ทุกปัญหาที่เข้ามาแต่เราก็รู้ว่าในเหตุการณ์ในแต่ละปัญหาที่เข้ามานั้นพระเจ้าสอนเราและพระเจ้ากำลังสร้างเราจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเออ คือแบบว่าถามว่าขายของดีไหมมันก็ขายของดีแต่เรารู้สึกว่าเราไม่มีสันติสุขในการที่เราจะไปขายตรงนั้นเพราะว่า มัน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 ไม่ได้เป็นที่ที่เราจะต้องไปขายใช่ไหมคะเลยก็ทำให้เรารู้สึกเราไม่อยากไปใจเราไม่ไปแล้วแหละใจเราไม่อยากไปแล้วเราก็ ก็ก็หยุดหยุดก็ไม่ได้ขายของมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละแล้วทีนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะในช่วงที่อาทิตย์หนึ่งที่เราไม่ได้ไปขายเนี่ยเราก็เข้ามาฟังออนไลน์เข้ามาเข้ามาเข้ามาร่วมอธิษฐานกับพี่น้องเข้ามาฟังอาจารย์ในการกล่าวถ้อยคำของพระเจ้าในในระยะที่เราเข้ามาฟังเนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้านะมันก็ทำให้เรามีสันติสุขทำให้เรารู้สึกว่าจิตวิญญาณของเราภายในของเราอะได้รับการปลดปล่อยด้วย ทำให้ใจเรานิ่ง นิ่งเมื่อก่อนจะเป็นคนที่กระวนกระวายมากเพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวมันมีเยอะ เยอะนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายลูกมันยังมีจิปาถะนู่นนี่นั่นอะไรสารพัดอะไรเลยที่เราจะต้องใช้จ่ายใช่ไหมคะแต่เมื่อเราเข้ามาฟังออนไลน์เข้ามาฟังอาจารย์พูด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 ทำให้เรารู้สึกเออเราได้รับการปลดปล่อยและใจเรานิ่งใจเราเริ่มเข้าหาพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้น อธิษฐานกับพระเจ้ามากขึ้นใช้เวลากับพระเจ้าในการอ่านพระคัมภีร์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันมันมันบอกไม่ถูกอะ จากเมื่อก่อนที่แบบว่าเราไม่เคยได้รับสิ่งนี้มานานก็คือสันติสุข มันมีสันติสุขมากๆเลยพี่น้อง
เมน
มากเลย เราจะบอกว่าเรามีสันติสุขจริงๆนะจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราเชื่อพระเจ้าใหม่ๆเราเคยได้รับสันติสุขจากพระเจ้า แต่เมื่อเราเดินกับพระเจ้าเดินเดินเดินกับพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นบางทีมันมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากระทบภายในจิตใจของเราภายในวิญญาณของเราเนี่ยมันกระทบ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 แล้วมันสะสมเข้ามาในชีวิตของเราเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะ เราสารภาพบาปกับกับพระเจ้าก็จริงแต่เราไม่ได้รับการปลดปล่อยเราก็ยังเก็บมันเอามาเก็บมันมาทำให้ชีวิตของเราอะเดินกับพระเจ้ามันหนัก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 แทนที่ชีวิตของเราจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้า มันก็ไม่ได้รับอ่ะมันก็ไม่ได้รับพระพรจากพระเจ้าเต็มที่ใช่ไหมคะเพราะเราไม่ได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้าแต่แล้วมันเดินกับพระเจ้าแบบมันห่อมันเหี่ยวอ่ะ โอ้ใช่มันเดินแบบกับพระเจ้าแบบแห้งแล้งแห้งแล้งนะคะมันไม่ได้เดินแบบว่า มันเต็มไปด้วยสันติสุขอะเต็มไปด้วยความมั่นใจในพระเจ้า มันเดินแล้วบางทีอะหนึ่งพอเราเดินกับพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นน่ะแล้วความบาปอะที่มันมันสะสมเข้ามาในชีวิตของเราเราเก็บมันเอาไว้เราไม่ได้ปล่อยเราไม่ได้วางอะความบาปนั้นมันทำให้ชีวิตของเราอะ บั่นทอนชีวิตของเรานะบั่นทอนสภาพฝ่ายจิตวิญญาณของเรานะ แล้วมันทำให้เราห่างไกลจากพระเจ้าเหมือนบางทีเราพูดกับพระเจ้าแต่คำอธิษฐานของเรามันมันมันรู้สึกว่างเปล่า มันรู้สึกว่างเปล่าเราอธิษฐานถามว่าพระเจ้าฟังไหมพระเจ้าก็ฟังแต่พระเจ้าก็ต้องการให้เราที่จะ ปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของเราแต่เราก็ไม่ได้ปลดปล่อยนะคะมันก็ทำให้เราแห้งแล้งแห้งแล้งแห้งแล้งมันแล้วมันก็มันก็ทำให้ชีวิตคือหนึ่ง อารมณ์ของเราด้วยมันจะแปรปรวนอารมณ์ของเรามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงลงอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไประบายอารมณ์กับลูก ไประบายอารมณ์กับลูกใส่อารมณ์กับลูกอย่างเงี้ยบางทีลูกทำอะไรไม่ได้อย่างใจเราก็จะโวยวายกุ้งกัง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 อะไรกับลูกอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้ครอบครัวไม่ค่อยมีสันติสุขแล้วมันก็ทำให้ลูกก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะก็ เรามันก็หนักขึ้นหนักขึ้นเราก็รู้ตัวเองอ่ะเราก็บอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าทำไม ลูกมา ลูกมากับพระเจ้าลูกเดินกับพระเจ้าทำไมชีวิตของลูกมันไม่ได้เปลี่ยนสักทีข้างในของลูกทำไมมันไม่เรียบร้อยเลย บอกกับพระเจ้าแบบเนี้ยถามพระเจ้าอยู่ในใจนะว่าทำไมข้างในของลูกมันไม่เรียบร้อยทำไมไม่ได้รับการปลดปล่อยลูกก็ไปโบสถ์นะไปโบสถ์ไปนมัสการพระเจ้าอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาในชีวิตของลูกเลยก็บอกกับพระเจ้าถามกับพระเจ้าแบบเนี้ย มัน มันมาถึงมันมันมาถึงมันไม่ไหวแล้วแหละแล้วทีนี้ก็มาที่นี่ มาที่นี่นะคะมาก็มาแล้วก็ มาถึงมาเห็นอาจารย์อาจารย์ก็เข้ามารับเนาะก็ยิ้มหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสดีต้อนรับดีอะไรดีเราก็เราก็รู้สึกเออเราประทับใจเราประทับใจในส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าเออไอสิ่งเหล่านี้เราขาดมานานแล้วเนาะเพราะว่าตั้งแต่เราเชื่อมาเรารับเชื่อพระเจ้ามามาที่โบสถ์กิตติคุณนะนะคะเราเราเราได้รับการสัมผัสตรงนั้นนะจากพี่น้องจากผู้รับใช้พระเจ้าน่ารักมันเป็นความอบอุ่นมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากสำหรับเราเรามีสันติสุขแต่เมื่อเราขาดสิ่งนี้ไปนานแล้วแต่เมื่อมาที่เนี่ยเราโอเห็นว่า
เอเมน
เห็นสิ่งแรกก็คือ เห็นสิ่งแรกคืออาจารย์แล้วเราก็เข้ามาเข้ามานั่งฟังถ้อยคำของพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสผ่านอาจารย์นะคะเกี่ยวกับเรื่องความผิดความบาปเกี่ยวกับเรื่องชีวิตภายในชีวิตของเราเราฟัง เราฟังแล้วเรารู้สึกเราเห็นตัวตนในชีวิตของเราเนาะเราเห็น เราเห็นถึงว่าเออเราควรจะแก้ไขในชีวิตของเราอย่างไง
เอเมน
ท่าทีของเรายังไงกับพระเจ้าภายในของเรายังไงกับพระเจ้าพี่น้องจะบอกว่า ถ้าท่าทีภายในของเรากับพระเจ้าไม่เรียบร้อยนะ ชีวิตของเราก็จะเดินกับพระเจ้าแบบลุ่มๆดอนๆแต่ถ้าท่าทีภายในของเรากับพระเจ้าเรียบร้อยนะพี่น้องไม่ต้องกลัวเลยไม่ว่ามันจะมีปัญหามีอุปสรรคใดๆนะ
เอเมน
พระเจ้าก็จะนำให้เราผ่านไปได้แล้วพระเจ้าก็จะอวยพรชีวิตของเราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณขอบคุณพระเจ้าขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่แบบ เราได้ได้เห็นถึงความบกพร่องของเราแล้วเรารีบที่จะกลับเข้ามาแก้ไขชีวิตของเรา
Amen.
ให้เรามีท่าทีที่ถูกต้องกับพระเจ้าภายในของเราถูกต้องกับพระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้ามากนะคะที่ที่สิ่งเหล่านี้ที่พระเจ้าสอนเรานะคะแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกมีสันติสุขมากขึ้นทำให้เรารู้สึกไว้วางใจในพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องรักษาชีวิตของเราภายในของเราเราต้องระวังชีวิตภายในของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นชีวิตของเราภายในเราต้องเรียบร้อยกับพระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้าจากเมื่อก่อนเนี่ยพระคัมภีร์อ่านบ้างไม่อ่านบ้างบางทีเหนื่อย อันนี้ยอมรับเลยบางทีเหนื่อย เหนื่อยบางทีก็อธิษฐานกับพระเจ้าอธิษฐานน้อยลงบางทีจะบอกว่า ไม่ค่อยได้อธิษฐานเลยก็มีแต่เมื่อเข้ามาในนี้ขอบคุณพระเจ้านะเราได้เห็นตัวตนในชีวิตของเราอย่างแท้จริงเราเริ่มที่จะเข้ามาหาพระเจ้า
Amen.
เริ่มเข้ามาอธิษฐานมานมัสการพระเจ้าจากเมื่อก่อนอะพระคัมภีร์หยิบบ้างไม่หยิบบ้างเดี๋ยวนี้เริ่มหยิบหยิบหยิบเรารู้สึกเรากระหายเราอยากอ่าน
Amen. Amen.
เราอยากอ่าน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 แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราอ่านเราก็เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในถ้อยคำของพระเจ้าทำให้เรารู้ว่าอ๋อนี่พระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยพระเจ้าต้องการให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างไงอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้านะคะรู้สึกว่าเออมันมีสันติสุขมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใจเรานิ่งมากขึ้นแล้วก็เริ่มสำรวจชีวิตภายในของตัวเราเองมากขึ้นมากขึ้นบางทีมันมีสิ่งอะไรเข้ามาแวบหนึ่งเริ่มอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะชำระล้างเอาสิ่งที่มันไม่ดีเอาสิ่งที่มันไม่ถูกต้องออกไปขอพระเจ้าแก้ไขเปลี่ยนแปลงภายในของเราให้เรามีภายในที่ดีมีภายในที่ถูกต้องกับพระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณมากค่ะ